สวัสดีครับ พบกับช่องนายช่างบ้านสวนนะครับ วันนี้ ก็ไม่ไม่เป็นการแนะนำดีกว่า มาบอกเอ่อ การใช้เครื่องมืออุปกรณ์แบตเตอรี่ที่ที่เราอ่ะ ใช้มาเป็นระยะเวลาแบบมากสุดก็สิบกว่าปี ก็ด้วยจำนวนที่เรามีเนี่ยเราใช้กับการทำงานของเราจริงๆนะก็จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ซื้อมาสะสมแต่ว่าเวลาเราไปออกกองเนี่ยผมไม่ได้ไปออกกองถ่ายละครออกกองงานเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องมือที่มีอ่ะเกือบเกือบครบทุกตัวเลย ก็ใช้กับพี่อีกคนหนึ่งสองคนด้วยกันมันก็เลยอุปกรณ์บางอย่างมันก็เลยยังดูแบบไม่ไม่ได้ไม่ดูแบบเสื่อมโทรมมากเป็นอุปกรณ์ที่ยังแบบคงสภาพใช้งานดีที่ที่มาวางอยู่ทั้งหมดเลยใช้ได้ดีหมดทุกตัวนะครับแต่ว่าก็จะมาแนะนำว่า ทำไมเราเลือกยี่ห้อนี้คือ เพราะอะไรอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็เริ่มตัวแรกกันเลยเรามีกลุ่มของกองงานที่เป็น กลุ่มกองงานกองเจาะทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราหา กลุ่ม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เวลาไปเจาะในบ้านเอ่อ จะเรียกลูกค้าก็น่าเกลียดเอ่อคนที่ให้เราไปติดตั้งอุปกรณ์ใดๆแล้วแต่อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีฝุ่นเพราะว่าเขาจะมีตัวดูดฝุ่นเข้ามาเก็บไว้ในห้อง ห้องนี้ของเขาเนาะเพราะว่าอันนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปว่าเวลาที่ เขาดูดฝุ่นเข้ามาแล้วเขาก็จะเก็บตรงนี้ไม่ไม่ทำแบบไม่ต้องมาเสียเวลาทำความสะอาด ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยมันก็สามารถแยกเป็นสองเคส แบตเตอรี่นี่ผมก็ไม่ได้ซื้อมานะเพราะว่าอันนี้ไอ้รุ่นเนี้ยมันมากับรุ่นสว่านเจาะปูนรุ่นเนี้ยมันสิบกว่าปีแล้วมันก็เลยเดี๋ยวนี้ผมใช้ด้วยกันหมดเลย เดี๋ยวหาวิธีออกก่อน นี่ไงปุ่มกดตรงนี้ลืมมองไม่เห็น อันนี้ก็จะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มสว่านที่ สำหรับไว้ใช้เจาะพวก ที่เป็นฝุ่นปูนเยอะๆอันนี้เราก็ใช้ เราก็ใช้เฉพาะ ในอาคารเท่านั้นด้านนอกอะไรที่ฝุ่นมันลงได้แล้วไม่ เอ่อไม่ไม่ต้องเก็บกวาดมากก็ไม่ได้ใช้ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ Bosch ที่เป็น สิบแปดโวลต์ด้วยกัน ตัวนี้มันจะ ชอบใจอย่างนึงคือ ของสินค้าตัวนี้มันเป็นสินค้าที่ ยังเป็นตัวนำเข้ามาจากของ ของเยอรมันโดยตรงเลย เป็นกลุ่มที่ยังผลิตจากต่างประเทศอยู่ แล้วก็สวมไป ใส่แบต ก็ เดาว่าน้ำหนัก น้ำหนักก็น่าจะอยู่สัก สองโลกว่าๆนะ ใช้ก็ต้องมีการจับค่อนข้างจะน้ำหนักนิดนึง อ่ะส่วน ส่วนตัวนี้เราที่เราบอกอะ เริ่มแรกของเราเลยเราซื้อตัวแรกมาเนี่ย Bosch ตัวนี้เรา ใช้งานมา สิบปีแล้วตัวแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตสิบแปดโวลต์เนี่ยก็ยัง ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ การใช้งานก็เจาะมากกว่า ร้อยครั้ง ร้อยครั้งก็คือร้อยร้อยรูเจาะเนาะอาจจะเป็นรู พวก เอ็ม เจ็ด อะไรพวกนี้ครับก็ก็สบายเลย แบตเขาก็ค่อนข้างจะอึด ก็ไม่มีบวมอะไรเพราะมันเป็นตัว เป็นตัวลิเธียมไอออน ดูฉลากนี่เก่ามากเลยเนี่ย ตัวนี้ก็คือ ของเยอรมันเหมือนกัน กลุ่มนัก ที่ ปีนเขาที่เขาปีนเขาไปแล้วเขาเจาะยึด ไอ้พวกฮุกอะไรพวกนี้นะเขาใช้กันเราก็เห็นว่ามันเบา ตัวนี้เราเจาะปูนอย่างเดียวเลย ก็ใช้ดี การเคลื่อนตัวดี ทำงานได้ปกติ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเรา เรา เราอยากลองใช้เหมือนกันเป็นกลุ่มสินค้าของของประเทศจีน เราก็ให้เพื่อนเรานำเข้ามาเป็นของ Devon จะเห็นได้ว่าตัวรูปทรง น้ำหนักความคล่องมือการมีตัว soft เวลาเกิดแรงกระแทก ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเจาะเหล็ก hammer กับงาน กระแทกอะไรเนี่ย งานแยกอะไรเนี่ยได้หมดตัวนี้ได้สามมีโหมดอีกโหมดหนึ่งงานแยกปูน พอดีนี่มันขวางอยู่เนาะเดี๋ยวต้องกดรูดเอาให้ดู นี่นะได้ สี่โหมด
หมดเลยบ้าง
โหมดเจาะกระแทก โหมด เจาะกระแทกควบคู่กับเจาะแบบแรงบิดเหล็กๆเลยมั้ยเนี่ย
อืม
ก็สี่โหมดนะแล้วโหมดเนี่ย เราโหมดอันนี้โหมด
แล้วอีกอันหมดเลย
อีกอันนึงเดี๋ยวนะ นี่นะมันจะเป็นโหมดแยกเราไม่มีตัวแยกให้ดู นี่เจาะด้วยกระแทกด้วย เจาะเหล็ก อันนี้น่าจะเป็นโหมดแยกอะโหมดทำลายปูนอะที่มันไม่เคลื่อนตัวเนี่ย ก็คือถ้ามีสว่านเสียบมันก็ตืดตืดตืด
ใช้บ่อยไหมตัวนี้
ตัวนี้ก็ เวลาไปงานติดตั้งพวกเอ่อยึดแผ่นเพจ พวกโซลาร์เซลล์มันก็ใช้บ่อยเพราะว่าเวลาไปก็เอาไปสองตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็น สองตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ brushless หมดแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น brushless หมดแล้ว ตัวนี้ยี่สิบโวลต์ ตัวนี้สิบแปดโวลต์ส่วนตัวนี้ มันใช่ brushless ไหม อืม แต่ตัวนี้ไม่มีแปลงถ่านแล้ว แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีไม่มีแปลงถ่าน ส่วน ส่วนกลุ่ม กลุ่มที่สองนะครับของเรา เป็นกลุ่มแบบ อันนี้ก็คืออ่ะอันนี้ก็คือเจาะเหล็ก เจาะเหล็ก ไอตัวนี้ก็คือเอาไว้เจาะเหล็กขัน torque ทั่วๆไป พวกนี้ใช้แรงไม่เยอะเจาะปูนได้ เจาะเหล็กได้ เจาะไม้ได้ขัน torque พวกใช้แรงบิด เอ่อตั้งแต่ตามสเปคของเขานะมันก็สามารถปรับแรง torque ได้ ไอ้พวกนี้ก็จะใช้งาน ขันอัดเจาะ รู ไม่ได้เน้นงานแบบ
ตัวนี้ยี่ห้ออะไร
งานหนักๆตัวนี้ก็เป็นค่ายของ ดี วัน เหมือนกัน
อืม
ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะแบตเตอรี่ใช้ค่อนข้างจะทน
ใช้งานได้นานเนี้ยเหรอ
ใช้งานได้นาน
เจาะอะไรได้บ้าง
เราส่วนใหญ่เราไป จับดอกสว่าน ดอกสว่านเจาะเหล็กนะ มันจับดอกเจาะเหล็กได้แล้วก็เราจะใช้จับจับดอกนี้ก็ได้สำหรับเอ่อขัน torque พวก สกรูที่เป็น
มันน็อตนะ
ใช่สกรูที่เป็นสกรูอย่างแบบเนี้ย นี่นะ เนี่ยสกรูอย่างเงี้ย ก็ก็ใช้ก็ใช้งานได้ แต่ว่า เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวจับแบบมันไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกแน่นหนาเนาะเราเคยไม่ไม่นิยมใช้ดีกว่าใช้สำหรับงานจับดอกพวก ขัน torque อัดอะไรไขควงพวกนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ส่วนตัวนี้
ยี่ห้ออะไร
ตัวนี้ค่ายสเตเล่สเตเล่เป็นลิเธียมสิบแปดโวลต์ ก็ที่เราเลือกใช้เพราะว่าราคามันไม่แพงมันถูกพันกว่าบาท ก็แบบ เขาเรียกว่าสมบุกสมบันไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์แต่พวกนี้มันค่อนข้างราคาแพงก็เลยแบบเป็นห่วงนิดนึง
อันนี้เจาะอะไรบ้าง
อันนี้ก็เจาะเหล็ก เจาะเหล็กได้แล้วสามารถใส่หัว สุสกรูพวกนี้ เนี่ย
อืม
ปรับเป็นแรงบิด แล้วก็ปรับเป็นดอกสว่านได้แต่ตอนนี้เจาะปูนไม่ได้นะตัวนี้ ราคา สองพัน กว่าบาทไม่ไม่แพง ในชุดเขาแถมแบตมาสองก้อน
สองพันกว่าบาทนี่คือแถมแบตแล้วเหรอ
แถมแบตแล้ว
ซื้อนานยัง
โปรโมชั่นนานแล้วนะแล้วตอนนี้ก็ซื้อมาเกือบห้าปีแล้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือตัวนี้พิเศษนิดนึง
ยี่ห้ออะไร
เอ่อยี่ห้อ Milwaukee
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันคือที่เราเลือกมาเนี่ย เอ่อถ้าเกิดจะเจาะปูนแบบยึดพุกธรรมดาโดยที่ไม่ได้เจาะหลายรูมากตัวนี้ก็เหมาะสมก็คือเจาะปูนได้ ขันอัดได้แรง torque ค่อนข้างจะเยอะ ถ้าจะเจาะปูนเนี่ย เราบิดมาที่ตัวโหมดตัวนี้ โหมดปูนเนี่ยหัวมันจะแบบ เนี่ยกดไปในหัวมันจะยุบได้เห็นไหมอันนี้คือเป็นเหมือน hammer สามารถเจาะปูนได้ดีถ้าเราปรับมันเป็นดอกสว่านนะ กดเนี่ยมันจะไม่มียุบแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มันมีโหมดเจาะปูนกับเจาะสว่าน ถ้าเจาะปูนมันก็จะกดไปจะยุบได้อย่างเงี้ยก็เจาะเข้าได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็แรงบิดก็เยอะ ส่วนใหญ่ก็ เอาไว้ จับยึดสว่านเอาไว้คว้านรูอะไรพวกนี้กับงานติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์ ตัวนี้ก็แรงบิดก็ค่อนข้างเยอะแบตเตอรี่ก็ ห้าแอมป์ สิบแปดโวลต์เหมือนกันตัวนี้ก็เป็น พวกตระกูลมอเตอร์ brushless เนาะ พลังแรง ส่วน ต่อไปเป็นกลุ่มพวก เอ่อ ยึดพวกขันพวกสกรูที่เป็นสกรูพิเศษพวกนี้ ที่เป็นพวก หลังคาพวกตระกูลพวก metal sheet อะไรพวกนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้ ช่างจะใช้กันเยอะ ก็มันจะมีชุดบล็อกของมันมาการจับบล็อกมันก็ค่อนข้างจะแน่นหนา เนี่ยมันก็มันจะไม่หลุดง่ายๆไงกลุ่มตระกูลพวกนั้นมันจะหลุดค่อนข้างง่ายแล้วก็ เวลาไปยึดเจาะเหล็ก ก็ค่อนข้างจะทำงานได้ สะดวกมือ มีการใช้งานโหมด สามโหมด แรงบิด เบอร์สามแล้วก็เจาะดอกสว่าน ดอกสว่านได้แต่มันจะไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่ มันจะมีการโบกสั่นเล็กน้อย
ไม่จับสกรูอย่างเดียวเหรอ
แรง ไว้เจาะสกรูอย่างเดียว กลุ่มนี้เจาะสกรูนะครับ ต่อไป อ่ะตัวนี้มัน ตัวนี้มันเป็นรุ่นที่เราซื้อมาก็สิบปีแล้วพร้อมกับตัวเนี้ย เราซื้อมาคู่กันกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม เอ่อขานอัด Impact แต่ว่าที่ชี้ให้ดูนี่มันคือ มันเป็น เอ้าลืมเฉยเลยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกไอ้ตัวที่มันเป็นแปรงถ่านนะตัวเนี้ย คือกลุ่มนี้ก็คือมันเกือบสิบกว่าปีแล้วมันจะนานๆทีมก็สวิตช์ไม่ค่อยกดมันก็จะไม่ค่อย action อ่ะเดี๋ยวมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็ยังไม่ได้สั่งสวิตช์มาเปลี่ยนเนาะ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะแรงอัดเยอะก็ขันยึด
แต่อันนี้ก็คือใช้มาสิบปีก็ใช้ได้ดีใช่ปะ
ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ก็ขันอัดพวก สกรูพวก พวกนี้ได้เลย metal sheet หลังคายึดเจาะผนัง metal sheet อย่างเงี้ยด้านด้านข้างเนี่ยก็สามารถ สามารถใช้ไอ้สกรูพวกนี้ขันอัดได้เลย ต่อไปเป็นกลุ่มที่ เราคิดว่าเรา ก็ใช้เหมือนกันเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของแบรนด์ Makita ตัว Makita หลังๆเนี่ยก็เราไม่ได้ เราไม่ได้เลือกซื้อกลุ่ม สิบสอง โวลต์นะส่วนใหญ่เราจะซื้อกลุ่มพวก แบตเตอรี่ที่มีความจุค่อนข้างเยอะ สิบแปด โวลต์ สี่สิบ โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ ตัวเนี้ยเราเลือกมาเพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่ใช้ใช้ตัว สี่สิบ โวลต์
สี่สิบโวลต์คืออะไรใช้งานได้นาน
มันก็ใช้งานได้นานแรงบิดมันเยอะด้วยครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวของ Makita เราก็เพิ่งก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ตัวนี้ก็แรงอัดค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็มีโหมดการใช้งานค่อนข้างจะหลากหลายหลายโหมด มีให้เราเลือกเกือบสี่โหมด วันนี้ก็จะมีหลายหลายคนก็เอาใช้อยู่แล้วก็รีวิวอยู่ แต่เราเองเราเรารู้สึกว่าเออมันค่อนข้างจะแรงมากแรงบิดค่อนข้างเยอะ สองร้อยนิวตันสองร้อยสิบประมาณนี้นะ
ใช้เจาะอะไรเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยเน้นเน้นพวกเอ่อยึดพวก ส่วนใหญ่จะ เน้นพวกนี้เลย สกรูพวกนี้ torque พวกนี้ประประจำเลย เพราะว่าเวลาเราไปขึ้นหลังคายึดติดตั้งโซลาร์เซลล์เราใช้หลายตัวนะ เราก็แบ่งกันใช้งาน ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก ไฟ แอล อี ดี ค่อนข้างสว่าง เหมาะกับทำกลางคืนค่อนข้างดีนะตัวนี้ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง อันนี้เราไม่ได้เอา ตัวนี้เราไม่ได้เอาเอาออกไปสำหรับงานรับจ้าง เราเอาใช้สำหรับในงานพวกเอ่อเครื่องจักรรถการเกษตรเรา เราก็เป็นตัวบล็อกสำหรับเอาไว้
ยี่ห้ออะไร
aeg
อืม
คือตอนนี้มันค่อนข้างจะแรงมากนะเพราะว่าเราตอนแรกเราได้มาเราก็ เราก็ไม่ได้ใช้เอ่ออะไรมากแค่บล็อกรถยนต์กับเอ่อกลุ่มพวกอุปกรณ์การเกษตรของเรา ก็แรงบิดก็ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่รู้ว่ากี่กี่นิวตันเพราะว่านานแล้วจำไม่ได้ แต่ก็ยัง ประสิทธิภาพค่อนข้างดีมาก ถ้าดูจากนี้ไม่รู้กี่กี่ร้อยเนี่ย เราก็ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้เขียน เอ่อนิวตันไว้นะ แต่น่าจะเกินอยู่เรียงสัก สามร้อยสี่ร้อยนะมันนานมากแล้ว ก็จะมี ไฟ status โชว์ ก็แบตนี่ก็ ตัวนี้มันห้าปีแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ safety เยอะ นิ่งแรง มีปรับโหมดเยอะมากสี่โหมด
สี่โหมดมีโหมดอะไรบ้าง
<laughs> มันเพิ่ม speed
อ๋อความแรงสี่
ใช่
ระดับ
นี่เลย ก็เดี๋ยววันนี้เรา เราไม่ได้ อันนี้เราไม่ได้แบบ เขาเรียกเรากลุ่มที่เราใช้จริงๆ เราก็อยากจะมาให้เพื่อนๆลองดูว่าเออ ไอ้สามตัวเนี่ย ว่าใครเขาขันขันสกรูเหล็กได้ดีกว่ากัน ผมอาจจะไม่ได้ทำแบบสองตัวพร้อมกันเนาะแต่ก็ให้ดูคร่าวๆว่าการใช้งานเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรา จะลองใช้ตัว Bosch รุ่นแปรงถ่านนะสิบแปดโวลต์ Impact ตัวนี้ก็ อยู่กับเรามาสิบปีกว่าแล้วเป็นผลิตมาจากมาเลเซีย เอาไว้สำหรับ ขันพวกน็อตสกรู ดีมาก เดี๋ยวเราลองใช้ Bosch ขันให้ดู เราอาจจะไม่ได้มีการ test แรงกดที่มาตรฐานเนาะก็เป็นการรีวิวการใช้เจาะเฉยๆนะครับไม่ได้รีวิวบอกว่าตัวไหนมันเจาะเร็วเจาะช้าเนาะ เอานะเจาะนะ การลงก็ค่อนข้างจะหลังจากที่มัน มีการแบบเขาเรียกว่ากินเนื้อเหล็กเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ใช้เวลา พักเดียวแหละ คราวนี้ เราอาจจะขึ้นอยู่กับการเลือก ยี่ห้อของปลายของตัวสกรูเนาะไม่ใช่บอกว่าสว่านมันจะสว่านดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องเลือกหัวสกรูที่มันค่อนข้างจะคมด้วยกับการที่มันแบบกัดเนื้อเหล็กอะ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาลองค่ายแดงกันบ้างเป็น Milwaukee เราก็เร่งเบอร์ไปเบอร์สามแล้วกันอุ้ย โทษที เบอร์สามเนาะก็ลองเจาะดู เมื่อกี้ใช้ค่าย Bosch ไปแล้ว อันนี้ดู เล็ก จับง่ายถนัดมือดี อืม ค่าย Milwaukee ก็ ก็ลงแบบนิ่มๆนะ แรงกดผมอาจจะ อาจจะไม่ใกล้เคียงกันเป๊ะแต่ก็แบบ ก็พอใช้ได้ก็ ถือว่าตัวนี้ไม่ไม่ กดไม่เมื่อยมือก็เข้าง่าย ต่อไป เอ่อตัวนี้เลยเคยรีวิวไปแล้วมาลองค่ายของตัวค่ายเขียวของ Makita เขา ส่วนโหมดเนี่ยเดี๋ยวเราเลือกเป็นแบบ ให้มัน max สุดเลย กดก่อน อ่าตอนนี้ max สุดแล้วเบอร์สี่ ทุกอย่าง รวมแรงหมดตอนนี้ ก็ลองดู ดูเสียงแล้วฟึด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 เลยเหมือนรถแข่ง ไฟฟ้าเลย brushless เลย ก็อันนี้ค่ายเขียวก็ดูถนัดมือดี โอ้ เนื่องจากมันเป็นเบอร์ที่ เบอร์สี่เนาะมันก็เลย ลงค่อนข้างเร็ว แต่ทีนี้วิธีการไขสกรูเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราในการที่พอรู้ว่ามันลง ลงเสร็จแล้วเราก็ต้องรู้จักระยะเบรกมันด้วยนะ เพราะว่าในการที่เรากดมือด้วยความเนี่ยมัน มันจะ control รอบได้อย่างค่อนข้างจะนิ่งนะสังเกตดูนะมันจะแบบ จนเร่งจนถึง max มันเนี่ยพอเรารู้ว่าเราสกรูมันลงไปสุดแล้วเราควรจะ มือเราจะต้องแบบรู้ว่าจังหวะ จังหวะในการลงสกรูด้วย อ่ะต่อไปเราก็มาไล่กลับ เรามาดูวิธีการเอาสกรูออก โอเค ของค่ายเขียว Makita ก็ใช้เบอร์สามแล้วครับแรงสุดแหละเบอร์สี่เบอร์สี่ขอโทษที นี่เสร็จแล้ว อันนี้เอาสกรูออก ค่าย Makita ต่อไปครับค่ายแดง เราจะมาถอนสกรูด้วยค่ายแดง อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เอานะหนึ่งสองสาม ก็ก็ง่ายๆค่ายแดง ค่ายแดงก็นิ่ม ต่อไป ค่ายบอส ค่ายตัวนี้เป็นรุ่นที่บอกว่ามันเป็นแปรงถ่าน ดูสิ
คำว่าแปรงถ่านคืออะไร
แปรงถ่านคือเป็นเป็นเหมือนเอ่อแปรงถ่านคืออะไรแปรงถ่านก็คือตัวมันรุ่นนี้มันออกแบบมันเป็นรุ่นเก่าไงมันต้องใช้แปรงถ่านในการขับเคลื่อนมอเตอร์ไง รุ่นอื่นๆเขาไม่มีแล้วแต่ว่าเราซื้อนานเราไม่ทิ้งนี่เราต้องใช้ ถ้าเสียเราก็ซ่อมอ้าว รุ่นแปรงถ่านมา หนึ่งสองสาม ก็นิ่มเหมือนกันมันจะมีเสียงแต๊กๆหน่อย รุ่นนี้สร้างแรงกระแทกน่าจูงใจ ไม่มีเร่งไม่มีอะไรกดอย่างเดียว เหยียบคันเร่งให้มิดเบาช้าอยู่ที่มือเรา
อ่ะเจาะแค่สามตัวเหรอ
วันนี้เจาะแค่สามตัวนะครับวันนี้ไม่อยากให้ดูเยอะเดี๋ยวดูนานแล้วเบื่อก็เลยอยากให้ดูแค่ สกรูที่เอาไว้สำหรับขันพวกน็อต อย่างที่พี่ๆหลายคนบอกนะความจริงเราไม่ได้ใช้ไขควงเจาะดอกเออเจาะเจาะสว่านเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่ใช้แค่ขันอย่างเดียวเนี่ยของผมก็ใช้สามตัวเนี่ยในการไปทำงานอ่ะขันอย่างเดียวไปกันสองคนก็ใช้กันสามตัวเลย เพราะว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆ ก็ สำหรับผมแล้ว ผม คะแนนผมมันไม่มีเพราะผมก็รักสามค่ายเหมือนกันเพราะว่ามันดี มันดีคนละแบบ ไม่ไม่ได้ไม่ได้สำหรับผมแล้วข้อเสียมันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของพวกอุปกรณ์พวกนี้แต่ว่าสำหรับผมจะพูดแค่ว่าเออ ข้อดีเนี่ยมันมันดีคนละแบบการออกแบบสรีระ รูปทรงลักษณะการเข้าพื้นที่มันจะมีทั้ง ทั้งแคบทั้งยาวทั้งอ้วนก็แล้วแต่เราจะชอบอ่าการเลือกใช้งาน สำหรับนายช่าง เรื่องเครื่องมือไม่ค่อยมีปัญหาชอบหมด ถ้ามีคนซื้อให้ยิ่งชอบใหญ่เลย ก็วันนี้ เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายช่างบ้านสวนนะครับ สำหรับการใช้สว่านพวกเขาเรียกตระกูล Impact อะเนาะเอาไว้ torque พวก สกรูหลังคา metal sheet โซลาร์เซลล์หรืออะไรก็ได้ แรงบิดเขาค่อนข้างเยอะ ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ